ในช่วงนี้จะเปิดโอกาสให้น้องๆได้ถามคำถาม ที่น้องๆมีความสงสัยส่วนตัวนะครับให้กับทางวิทยากรของเราคุณหมอสุกมลพร้อมแล้วมีน้องคนไหนไหมครับ
คือในปัจจุบันเนี้ยเงินแล้วก็ความรักเนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ก็อยากจะทราบว่าถ้าเกิดสมมุติถ้าเราจะเลือกคู่ครองขึ้นมาเนี่ยเราควรพิจารณาจากปัจจัยไหนสิ่งไหนก่อน
หมอจะตอบไงดีโอ้ยากนะเนี่ย
เอ่อเลือกความสุข
โอ้ความสุข
ถ้าความรักทำให้น้องมีความสุขโดยที่เงินไม่มีความสำคัญก็เลือกความรัก แต่ถ้าความเอ่อถ้าเรื่องเงินทำให้น้องมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิต น้องอาจจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นนะก็จะต้องเลือกเงิน แล้วความรักก็อาจจะเป็นรองให้น้ำหนักกับเรื่องนี้น้อย แต่อย่างไรก็ตามคนที่เลือกเงินเป็นเป็นจุดสำคัญเนี่ยก็อย่าต้องให้ชีวิตคู่เนี่ยเรามีความทุกข์ คือไม่ใช่ว่าเราได้เงิน แต่ว่าเราไม่ได้ความรักอื่น ๆเลย เราขาดแคลนการสัมผัส หรือว่าสามีที่มีความวิปริตวิตถารทางเพศ หรือว่าทำร้ายร่างกายเราทำร้ายจิตใจเราอย่างนี้อาจจะไม่คุ้มกับการที่ได้เงินมา ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดู ถ้าเลือกความรักความรักทำให้เรามีความสุข แต่เราอาจจะทุกข์เดือดร้อนเรื่องเงินทองหรือเปล่า บางคู่เนี่ยอยู่กินกันด้วยความรักครับ แต่ปัญหาเรื่องเงินเนี่ยมันรบกวนจิตใจมาก ในที่สุดทั้งคู่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเงิน ฮะชั่งน้ำหนักดีๆ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
โอ้โห